ทำไอ้ส้มปลาจ่อมส้มปลาน้อย หมักไว้ 3 วันแล้ว ข้าวคั่ว หมักไว้3 วันเลยครับ น่ากินน่ากินเลยครับ หมักไว้3 วันแล้วน่ากินแล้ว พี่น้อง ส้มปลาน้อย ทิ้งเลย น้อง ข้าวคั่วใส่เลย โรยไปเลยหอมหอม หอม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 ข้าวคั่ว ใส่ไปเลย คนแล้วกันนะ
นี่มัน
พอดีเลย
เดี๋ยวปลูกเอาลงออกมาไป
นี่ไง นี่ไง นี่แค่ใส่ไอ้ข้าวคั่วให้น้อง จะน่ากิน
บ่เอาเขาเหมือนกันเลย
อันนี้จะหามะเขืออะไรมาใส่กัน ตะไคร้ มะเขือคืน เทใส่ด้วยกันเลย
มาบ่ค่อยจะมา บ่เป็นเรื่องที่แข็งเลย
สีสันน่ากิน ปลานี่ดีกว่าเนื้อมันแน่น ถ้าเนื้อไม่แน่นคนมากเลย
พอไป
พอแล้ว เยอะแล้ว อันนี้ปลาส้มน้อยนะ อันนี้ปลา น้ำปลาร้า
พอดีน้ำปลาร้า
ปลาส้มน้อย
หลายปานต้มเขีย
ใช่ มันยังไม่เปรี้ยว ต้องหมักไว้อีกคืนหนึ่งก็เปรี้ยวแล้ว
อันนั้นบ่พอนะ
อะไร
ตะไคร้
ตะไคร้น้อยเกินไป จะเอาอีกไหม
บ่ เอาละป่ะน่ะ เมียหาขี้คร้านหา